สวัสดีครับสมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับวันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นองค์ ลุงพุธนะ เรียกว่าเป็นพิมพ์นะเป็นพิมพ์ลุงพุธที่เราเรียกกันนะที่เพื่อนสมาชิกชอบเรียก องค์ลุงพุธพิมพ์ลุงพุธนะแต่ว่าไม่ใช่ของลุงพุธ <laughs> เป็นแม่พิมพ์เดียวกันแต่ว่าคนละบล็อกนะ บล็อกพิมพ์ลุงพุธที่เป็นองค์ครูองค์ในตำนานที่เราเห็นในโซเชียลนั่นแหละครับนั่นแหละองค์ลุงพุธบล็อก ลุงพุธก็จะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าพิมพ์ เป็นพิมพ์ลุงพุธก็หลากหลายพิมพ์นะ เรียกว่าหลากหลายพิมพ์แต่ว่าคนละบล็อกนะ นี่คือ เนื้อหา บางท่านเรียกว่าพิมพ์ใหญ่อกวีก็ว่ากันไปนะ พ่อใหญ่มหา ก็มีองค์นี้องค์เดียวนะที่เป็นลักษณะ เป็นพิมพ์ลุงพุธนะ เป็นพิมพ์ลุงพุธเนื้อเนี่ย เนื้อเหลืองขมิ้นนะเพื่อนสมาชิกเนื้อเหลืองขมิ้น องค์นี้ไม่ได้ลงรักนะที่เห็นเป็นคราบเนี่ยอาจจะเป็นคราบ พระเก่านะเป็นคราบ ตะไคร่น้ำ นะ ถ้าสายพาณิชย์สายเล่นพระสายขายพระเขาจะบอกอันนี้ถูกพิมพ์นะ เส้นนี้ต้องตรงขึ้นไปอย่างเดียวนะถ้าเอียงเล็กน้อยนะ เนี่ยฝาเราซ้ายของพระนี่นะถ้าเอียงมาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าผิดพิมพ์นะเพื่อนสังเกตไหม เวลาเราเอาพระไปให้เซียนนี่เซียนก็ไม่ได้จับส่องเลยนะ เอาพระไปวางปั๊บนี่เขาเลื่อนถาดหนีเลยนะ เขาบอกว่าไม่ใช่ผิดพิมพ์นะก็เพราะเขามองจุดนี้จุดเดียวนะนี่ ถ้าตรงปุ๊บเขาก็จะ หยิบขึ้นมาส่อง หยิบขึ้นมาส่องนะแล้วก็ส่องพระแล้วเขาก็จะมองหน้าเรา <laughs> มองหน้าเราเขาก็จะมองหนังหน้าเราแหละทีนี้ ถ้าหนังหน้าเราเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาก็จะบอกว่าเนี่ยถูกพิมพ์นะแต่ว่าผิดเนื้อเห็นไหมเพื่อนสมาชิกงงไหม ถูกพิมพ์แต่ว่าผิดเนื้อผิดเนื้อได้ยังไงเมื่อถูกพิมพ์เนื้อก็ต้องถูกสิ เนื้อถูกพิมพ์ก็ต้องถูกสิ ไม่มีทางที่จะผิดเนื้อแล้วก็ถูกพิมพ์ถูกพิมพ์แล้วก็ผิดเนื้อเนี่ย ท่านสร้าง วันเดียวกันมวลสารครกเดียวกันนี่มันจะถูกพิมพ์มันจะผิดเนื้อได้ยังไงก็เป็นวาทกรรมที่เขาสร้างขึ้นนะ นั่นแหละที่มานะพ่อมหาพูดไว้เยอะพวกนี้นะ สรุปก็คือ สมมติถ้าเรามีพระแท้เขาก็มีพระแท้ บล็อกพิมพ์เดียวกันเขาขายได้10 ล้าน แต่เราขายไม่ได้ถึง10 ล้านนะเพื่อนสมาชิกเราขายได้แค่10,000 เดียวก็หรูแล้วนะเขาขายได้10 ล้านในมือเซียนแต่ในมือเราขายได้10,000 เดียวทั้งที่เป็นพระแท้ เนื้อหาแท้พิมพ์เดียวกันแท้ทุกอย่างแท้เหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนฝาแฝดเลยแหละ นั่นนี่แหละ ให้เห็นว่าโอ้พ่อมหาพูดไว้เยอะลักษณะอย่างนี้นะ มันเป็นกลยุทธ์นะเป็นเล่ห์เหลี่ยมนะเป็นอุบาย การตลาด นะครับ ที่เขาถือพระ แล้วก็มีเงินมัดละล้าน25มัด25ล้านวางตรงหน้าแล้วยื่นมือให้กันยื่นพระให้กันจับถ่ายรูปลงคลิปเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อหากันจริงๆนะก็เป็นการสร้างภาพ สร้างคอนเทนต์สร้างเรื่องราว ขึ้นมาปั่น นำเสนอ ให้พวกแมลงเม่าทั้งหลายวิ่งมาหากองไฟที่เขาสร้างไว้นะก็แค่นั้นแหละ พระยามหาเนี่ยพูดไว้เยอะในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละนะ ท่านอยากรู้อยากฟังเรื่องอะไรท่านก็ไป search ดูเอานะ ในแต่ละปี ไม่เกิน3เดือนหรือ4เดือนอย่างมาก4เดือนนะ จะต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระ ขายพระ หลอกลวงซื้อพระ ปล่อยพระเก๊ฟ้องร้องกันนะจ่ายเช็คเด้งบ้าง นะ ในแวดวงปีหนึ่งนี่เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า3ครั้งในแต่ละไตรมาสนะ มีนะ พระมหาพูดถูกทุกครั้งนะ ผ่านไปเมื่อปลายปีที่แล้วก็เช็คเด้งนะที่เป็นเรื่องเล่าเรื่องราว กันดังๆนะแล้วจากนี้ไปไม่เกินเมษาก็จะมีเรื่องอีกเกิดขึ้นอีกลักษณะอย่างนี้นะ เพราะถ้าเราหวังเงิน ตีราคาพระสมเด็จเป็นเงินน่ะมันก็ต้องเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นศรัทธา เชื่อมั่น หา มาเพื่อที่จะครอบครอง ด้วยองค์ความรู้ด้วยประสบการณ์ด้วยความจริงของสมเด็จที่ท่านสร้างเนี่ย จะไม่เกิดปัญหาพวกนี้นะอันนี้เล่าสู่กันฟังอย่างองค์เนี้ย เห็นไหมครับ สวยไหมครับนี่ลักษณะอย่างนี้นะ ดูด้านหลังสิครับโอ้โหด้านหลังนี่จ่ายตังค์เลยนะเห็นไหมครับ ดูรอยปริเห็นไหมครับนี่ดูรอยปริดูมวลสารเขาสิครับนี่ดูรอยปริดูรอยแตกอย่างเงี้ย รอยปูไตนะเนี่ยรอยปริเขาก็ไม่ได้ปริออก อย่างนี้พวกขายพระนี่ชอบนักแลเลยนะพวกซื้อพระพวกขายพระเนี่ย โอ้โหหลังเนี่ยก็จะไม่คมนะ ดูขอบเขาสิครับดูขอบเขาเนี่ย ถ้าขอบคมกริบเลยเนี่ยเขาก็ไม่ซื้ออีกแหละนะพวกเนี้ย ถ้าขอบมนมนเนี่ยมนมนทื่อๆไหมเนี่ยเรียกว่าขอบมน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 ทื่อๆอย่างนี้ ขอบข้างปริแยกอย่างนี้โอ้โหนี่หวานเขาเลยนะนี่เขาชอบเลยนะเห็นไหมนี่ ขอบข้างปริแยกซองไปนี่โอ้โหรอยปูไตนะ ซองก็ไปอีกในเนื้อนี่แบบโอ้โหพุนเลยนะโอ้โหนั่นเขาจ่ายตังค์ทันทีเลย แต่อย่าหวังว่าเขาจะจ่าย10 ล้านนะ10,000 เดียวก็รู้แล้วนะชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ย ดังนั้นท่านอย่าเพิ่งปล่อยนะท่านอย่าเพิ่งให้ใครเก็บไว้ใครจะบอกใครจะกล่าวใครจะว่ายังไงช่างเขาเก็บไว้ นะเราคิดเสมอว่าเรา ศึกษามาเราอ่านตำรามาเราพบปะผู้คนมาเราเห็นมาแบบนี้ นะจงเชื่อมั่นในตัวท่านเองนะท่านอย่าเอาพระของท่านที่คอท่านในมือท่านเนี่ยไปให้เด็กๆหน้าตาตีๆหน่อยเกิดเมื่อวานซืนเนี่ยอายุไม่เท่าไหร่นี่โอ้ขายพระได้3 องค์ตีตนเป็นเซียนนี่ โอ้โหหนักเลย แล้วท่านก็ฟังที่เขาพูดแล้วท่านก็มาโอ้โหไม่เหมือนของเรา พระเราไม่เหมือนเขานะ แล้วก็เศร้าใจเสียใจจิตตกจากที่เคยศรัทธา เปลี่ยนไปเลยจิตเห็นไหม เมื่อความรู้สึกเปลี่ยนจิตมันก็เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนจิตเปลี่ยนการกระทำต่อพระก็เปลี่ยนด้วยเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนี่ย ศรัทธาเนี่ยจริงๆเลยนะ ถ้าเราเชื่อมั่นเราศรัทธาเราจงมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่เรา ต้องการทำให้ได้นะ อย่างองค์นี้ เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วอย่างนี้นะ จะให้ดูใกล้ๆนะทีนี้เนี่ยตรงนี้สวยงามนะครับ เนื้อนี่เป็นยังไงให้ดูเต็มองค์กันแล้วเรามาดูใกล้ๆแล้วก็เพื่อนสมาชิกก็ดูด้วยใจอันแยบคายนะ อย่าเพิ่งโวยวายนะ อย่าเพิ่งโวยวายแล้วก็ให้มีสติในการดูพ่อใหญ่มหาก็จะย้ำอย่างนี้ตลอดนะเวลาดูพระไม่ว่าท่านจะดูของใครนะเพื่อนสมาชิกท่านดูด้วยสตินะ อย่าเพิ่งวุ่นวายนะอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งเร่งด่วน ตัดสินใจเนี่ย พิมพ์ใหญ่อกวีนะพระวระก็จะมีร่องเล็กน้อยเนี่ยพระวระท่านนะมีร่องเล็กน้อยนะ เนี่ยเห็นไหมครับพิมพ์ใหญ่อกวี อย่างนี้เลยแหละองค์ลุงพุทธเนี่ย เม็ดแดงเห็นไหมครับ อย่างนี้เราไม่ได้เป็นคราบลักนะเพื่อนสมาชิกคล้ายกับว่าเป็นคราบเรียกว่าสนิมเหล็กนะ เหมือนเราไปเที่ยวทะเลริมเลก็จะมีโขลงหินนะ น้ำเลก็เค็มอากาศก็ร้อนอบชื้น ความเค็มของน้ำทะเล ถูกหินเข้าก็จะเป็นตะไคร่หินตะไคร่น้ำติดตามโขลงหินริมทะเลนั่นแหละก็เรียกว่าตะไคร่น้ำนะก็จะขึ้นลักษณะอย่างนี้นะ เราดูเส้น เพื่อนสมาชิกดูเส้นขอบพระตรงนี้เห็นไหมครับ เขาก็จะม้วนเข้าอย่างนี้นะ เนี่ยเขาก็จะม้วนเข้า เนี่ยเขาก็จะม้วนเข้าเห็นไหมครับเนี่ย เขาก็จะม้วนเข้ามาแบบนี้เนี่ยเข้ามาหมด เนี่ยเต็มเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ที่เราเห็นขาวๆเนี่ยเนื้อผงนะ เนื้อผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตีนิสิงเหเดี๋ยวให้เพื่อนๆสมาชิกดูใกล้ๆนะ ดูใกล้ๆก็จะม้วนนิดหนึ่งนะดูใกล้ๆอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่คือพระพักตร์ท่าน นี่คือเม็ดแดงนะที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เห็นไหมครับเนี่ย เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย เป็นเม็ดเล็กๆอยู่ในเนื้อพระเห็นไหมครับ ขาวๆ เนี่ยความงามของท่านนี่ เราดูข้าวขาวๆเนี่ย เหมือนผุยหิมะเลยนะ เหลืองขมิ้นนะ พระสมเด็จสีพระสมเด็จมีกี่สีเนี่ยพ่อยมหาได้กล่าวไว้แล้วนะเพื่อนสมาชิก ถ้าเราไปเจอเนื้อพระสมเด็จที่มีลักษณะเนื้อหาอย่างนี้เราอย่าเพิ่งไป ด่วนสรุปนะ พ่อยมหาเคยบอกเพื่อนสมาชิกแล้วใช่ไหมว่า เนื้อพระสมเด็จที่เราเห็นลักษณะอย่างเงี้ยที่เป็นขาวๆแดงๆเหลืองๆหรือว่าสีต่างๆเนี่ย เราอย่าไปคิดว่าของเซียนเขาสีไม่เหมือนเราแล้วทำไมของเราสีแบบนี้ พ่อใหญ่มหาเคยบอกไว้หลายคลิปแล้วนะว่าสีพระสมเด็จที่ครูเตรียมเอาไว้ได้กล่าวไว้อะ เนี่ยเรียกว่าสีน้ำนมนะ สีน้ำนมสีจำปีนะ สีน้ำนมสีจำปี นะ สีน้ำนมสีจำปีสีงาช้าง สีดินดิบสีน้ำข้าวสีก้านมะลิแห้งสีขี้เถ้าสีลาน สีเมล็ดพิกุลแห้งสีพิกุลอ่อนๆสีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทอง สีแตกลายสังกะโลกสีมันปูสี มะกอกสุกนะ สีก้านมะลิแห้งนะ พระมหาก็กล่าวไว้ หลายคลิปนะเรื่องสีพระสมเด็จนี่ดังนั้นท่านอย่าเพิ่งไปแบบจิตตกเพราะว่าสีของท่านไม่เหมือนสีของคนอื่นไม่เอานะครับอย่างนั้นนะ เพื่อนสมาชิกเห็นอย่างนี้ไหมครับนี่ เหมือนกับว่าเป็นโลหะอะไรบางอย่างนะเนี่ย เป็นมีแท่งเดียวนะ อย่างเงี้ย เหมือนทองคำโบราณนะ ทองคำโบราณเขาก็สีสุกบ้างไม่สุกบ้างนะแล้วแต่ว่า อยู่ในส่วนในของพระสมเด็จนะลักษณะอย่างเงี้ย เนี่ยแม่เหล็กดูดติดนะครับองค์เนี้ย ดูพระอุระท่านเห็นไหมครับ อันนี้หลักเมืองนะดินหลักเมืองนี่นะโบราณตามตำนานว่าอย่างนั้นสีอย่างนี้นะ สีฟ้านะสีฟ้าเลย ในพระสมเด็จเนี่ย มีหลายองค์หลายพิมพ์ที่มีลักษณะสีอย่างนี้นะ แต่ก็มีมากมีน้อยก็ต่างกันไปนะบางองค์ก็มีเม็ดเดียว2เม็ดอย่างเงี้ย องค์นี้มีเม็ดเดียวนี่เห็นไหมเพื่อนสมาชิก นี่เหมือนโลหะ <coughs> แร่ธาตุกายสิทธิ์ ก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมังผงอิดิเจผงตีนิสิงเหเนี่ยอยู่ในเนื้อพระ เราเห็นอย่างนี้เราก็ แยกแยะดูนะ พิจารณาอย่าเพิ่งให้หลุดมือนะเพื่อนสมาชิกพระมหานิย้ำ แล้วก็พูดอยู่เสมอนะเรื่องพระสมเด็จเนี่ย ถ้าท่านมีท่านเจ็บรักษาไว้ให้ดีก่อน เหมือนกับเป็นก้านไม้ก้านธูปก็มีนะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย นอกจากเป็นลักษณะเหมือนโลหะแล้วยังมีลักษณะเป็นก้านไม้นะ เป็นเศษไม้นะ ติดอยู่ในเนื้อพระนะองค์เนี้ย อย่างนี้นะครับ เป็นก้านยาวๆอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นจุดจ่ายตังค์ของหลายท่านนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู คล้ายกับเม็ดข้าวสารเลยนะ เม็ดเท่ากับเม็ดข้าวสารเลยนะเนี่ย ใสเหมือนน้ำข้าวเลยนะ หายากนะเพื่อนสมาชิกถ้า ท่านมีอย่างนี้พ่อใหญ่มาจึงบอกว่าอย่าเพิ่งปล่อยให้หลุดมือนะ เนี่ยอย่างนี้นะ สวยงามมากเลยอย่างเงี้ย1 เม็ดเลยนะ นี่คือด้านหน้าเรามาดูด้านหลังกัน เนี่ยด้านหลัง จุดนี้เนื้อท่านกระเทาะออกนะ พ่อใหญ่มาก็เอาขมิ้นลงนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย หลุมตรงนี้จะเป็นมวลสารอย่างนี้นะก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนสมาชิกแต่ว่าก้อนนี้ก็ท่านจะหลุดอีกแล้วแต่ท่านไม่หลุดนะเนี่ย หลุมขอบหลุมนี่เขาจะ ไม่มนทื่อเขาจะแบบ ปีออกเลยนะนี่ ตรงนี้ท่านหลุดออกไปแล้ว แล้วพ่อใหญ่มาเอาขมิ้นลงนะเหลืองนะไม่แดงตรงนี้เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่เป็นหลุมเล็กน้อยนะ เป็นหลุมเหมือนหลุมอย่างนี้นะมวลสารหลุดออกก็ เอาขมิ้นลงตรงนี้นะ เราจะเห็นเนื้อผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตรีนิซึงเหนะอยู่ในเนื้อพระหมดเลยนี่ เห็นไหมครับ งดงามเราจะเห็นร่องรอยการปริเนี่ย ดินไม่ใช่เม็ดพระซุ้มกอกำแพงนะ ถ้าเม็ดพระซุ้มกอกำแพงก็จะเหลืองเหลืองหรือแดงนะ แดงแดงน้ำตาลแต่อันนี้เป็นสีดินดินหลักเมืองนะเนี่ย เพื่อนๆสมาชิกดูรอยปริเขานะ เนี่ยดูรอยปริแล้วก็ด้านข้างเขาก็จะไม่เป็นคมสันนะก็จะมนๆทื่อๆที่พระมหาบอกข้างต้นนะ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยคลาสสิกมากเนี่ยมนๆทื่อๆแล้วก็ปริออกเนี่ยการปริของเขาก็ไม่ได้ปริแบบน่าเกลียด <laughs> เหมือนกันปริแบบจงใจให้ปริไม่ใช่อย่างนั้นปริออกโดยธรรมชาติเห็นไหม ปริแยกแตกเล้าลานนะที่ท่านอาจารย์ท่านบอกนะ ปริแยกแตกเล้าลานเนี่ย มีร่องรอยการปริการแตกนี่ทุกมุมนะเพื่อนสมาชิกนี่ ทุกมุมเลย ปริแยกแตกเล้าลานที่สวยงามมากนะครับองค์นี้เพื่อนสมาชิกดูสิครับ เนี่ยร่องรอยการปริ ร่องรอยการปริการแตกของเขาเนี่ยแบบ งดงาม เนี่ย งดงาม สวยงามขึ้นเต็มไปหมดเลยนะนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ หายากนะอย่างเงี้ย หายาก เราเห็นอย่างนี้เราพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เนี่ย ปิแยกแตกเล้าลานนี่โอ้โหแบบงดงาม เนื้อผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ก็เต็มไปหมดเลยองค์เนี้ยแล้วดูด้านข้างสิครับ เนี่ยด้านข้างเขาก็จะ ปริเห็นไหมครับ ปริออก ลักษณะการปาดเนี่ยนี่คือด้านหน้าเห็นไหมครับปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังก็จะปาดอย่างนี้นะ เราก็จะเห็นเนื้อ เห็นมวลสารในเนื้อหาสาระเขาก็จะแบบนี้นะ เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วก็ ถ้ามีอย่างนี้เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับอย่าให้หลุดมือนะ อย่าปล่อยให้หลุดมืออย่าขายให้ใครอย่าปล่อยให้ใครนะ เนี่ยดูด้านข้างสิครับ ถ้าเป็นภาษาภาคแล้วมวลสารลอยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยมวลสารลอย เดี๋ยวเราดูทุกมุมนะ สี่มุมให้ดูทุกมุมเลยเนี่ยดูเนี่ย เม็ดแดงก็จะลักษณะอย่างนี้ ถ้าเป็นสีดำเข้มสีดำเข้มเหมือนพระมหาให้ดูเมื่อกี้นั่นก็ดินหลักเมือง ดินหลักเมือง เนี่ย ถ้าพระสมกอกำแพงก็จะสีออกอย่างนี้นะ แดงอมน้ำตาลนะเนี่ย แดงอมน้ำตาล เนี่ยความงาม เนี่ยงดงาม ด้านข้างนะครับด้านข้างเขาก็จะไม่ตันทีเดียวก็จะเป็นนี่นะครับ รอยยุบรอยแยกรอยปริออกธรรมชาตินี่เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่เนี่ย ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนี่ ดูทีไรพ่อยมหาจับองค์นี้มาเนี่ยขนลุกขนพองเลยนะ ข้างก็ปริแยกหลังก็ล้าวลาน ขอบข้างเขาก็จะไม่คมสันก็จะมนๆทื่อๆนี่แหละคือความงาม เป็นศิลปะ คลาสสิกนะ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ